สวัสดีค่ะ ร้าน Knifelady นะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้ามีดสแตนเลสเป็นมีดพับนะคะ รุ่น ดี ศูนย์ สาม ด้ามจับเขากวางจำลองค่ะ วัสดุใบมีด ABS นะคะ จับถนัดมือ มีลวดลายสวยงามค่ะ ตัวนี้เป็นมีดพับสปริงสแตนเลส มีความใบมีดมีความสวยงามและเฉี่ยว ขนาดนะคะ ขนาดอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ มาดูความไวในการปล่อยใบมีดค่ะ จะไวมาก ทีนะคะ การพับเก็บและการกดใช้ปุ่มปุ่มเดียวบังคับ ก็คือปุ่มนี้กดลงไปพับเก็บทุกครั้งอย่าลืม Safety Lock ตรงนี้ค่ะ เปิดล็อกเพื่อที่จะเปิดใบมีด มีความไวกระชับแข็งแรงทนทานค่ะ จับกระชับมือพกพาสะดวก ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามสินค้าอื่นๆได้ในร้าน Life knifelady นะคะ ผู้หญิงสายโหดผู้หญิงพกมีด สวัสดีค่ะ